ไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ไปแบบน้ำขุ่นๆ
ไป <laughs> ไปน้ำขุ่นๆเลยอะ
ปล่อยปลาอีกแล้วจ้า <laughs>
ไหนอะไม่เห็นเลยอะ
บุ้มไปแล้วอ่ะ
ไปแบบน้ำขุ่นๆเลยอะ
มันน้ำมันแบบมองไม่เห็นอะ น้ำแรงมากค่ะ
มันจะโผล่ขึ้นมาไหม
แม่น้ำน่าน
ไม่เห็นตัว
จะล้นขึ้นมาแล้วอ่ะเนาะ น้ำเยอะมากปีนี้นู่นเรือ
เรียบร้อย ไหนถุง
เรือมารอแล้ว ไม่รู้ว่าซ้อมไปหรือยัง
ก็ไปแล้ว
ธรรมดาจะซ้อมทุกเย็นนู่นนู่นอีกลำนึง ไกลๆค่ะ มาปล่อยปลาหน้าวัดอีกตามเคย
จ้ะ
<laughs>
<laughs> ไปไม่เห็นเลยปกติจะขึ้นมาเล่นกับเราอยู่นะ
ไปละ
รอบนี้ไปลิบเลย
รอด
จ้ะ
รอดแล้ว
ไป
น้ำวนน้ำแรงมากค่ะนี่ วนวนวนมาตลอดเลย
น้ำขึ้นสูง
แต่วิวดีวิวสวยมาก วิวยามเย็นแม่น้ำน่านค่ะ จังหวัดพิจิตร ไปจ้ะออกกำลังกายต่อ
จ้ะ เดินต่อ <laughs>